สำนักงานคลังจังหวัดกระบี่ขอรายงานผลการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายงบประมาณจังหวัดกระบี่ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ข้อมูล ณ วันที่ 31 มี.ค. 2567 จังหวัดกระบี่ได้รับจัดสรรงบประมาณภาพรวมทั้งสิ้น 1,273.63 ล้านบาท ประกอบด้วยรายจ่ายประจำ 951.53 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 74.71 และรายจ่ายลงทุน 322.09 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 25.29 โดยมีผลการเบิกจ่ายรายจ่ายภาพรวม 982.95 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 77.18 อยู่ในลำดับที่ 61 ของประเทศ รายจ่ายประจำ 810.20 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 85.15 อยู่ในลำดับที่ 46 ของประเทศ รายจ่ายลงทุน 172.74 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 53.63 อยู่ในลำดับที่ 35 ของประเทศ และมีผลการใช้จ่ายรายจ่ายภาพรวม 1,048.78 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 82.35 อยู่ในลำดับที่ 65 ของประเทศ รายจ่ายประจำ 814.95 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 85.65 อยู่ในลำดับที่ 49 ของประเทศ รายจ่ายลงทุน 233.83 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 72.60 อยู่ในลำดับที่ 63 ของประเทศ สำหรับงบจังหวัดได้รับจัดสรรทั้งสิ้นเป็นเงิน 10.48 ล้านบาท เป็นรายจ่ายประจำทั้งหมดยังไม่ได้รับจัดสรรรายจ่ายลงทุน โดยมีผลการเบิกจ่ายงบจังหวัด 3.56 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 2.14 อยู่ในลำดับที่ 56 ของประเทศ รายจ่ายประจำ 3.56 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 11.91 อยู่ในลำดับที่ 67 ของประเทศ และมีผลการใช้จ่ายงบจังหวัด 3.59 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 2.15 อยู่ในลำดับที่ 62 ของประเทศ รายจ่ายประจำ 3.59 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 11.99 อยู่ในลำดับที่ 72 ของประเทศ จังหวัดกระบี่มีเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีของปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 จำนวนทั้งสิ้น 756.36 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้วเป็นเงิน 480.12 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 63.48 คงเหลือ 276.24 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 36.52 หน่วยงานที่มีเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีคงเหลือสูงสุด 5 ลำดับ ได้แก่ 1. สำนักงานทางหลวงชนบทที่ 14 กระบี่ คงเหลือเป็นเงิน 69.85 ล้านบาท 2. งบประมาณจังหวัด สำนักงานจังหวัดกระบี่คงเหลือเป็นเงิน 49.44 ล้านบาท 3. สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 12 สาขากระบี่คงเหลือเป็นเงิน 30.01 ล้านบาท 4. สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดกระบี่คงเหลือเป็นเงิน 26.00 ล้านบาท 5. ตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่คงเหลือเป็นเงิน 22.29 ล้านบาท สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 075611131 หรือติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ Facebook สำนักงานคลังจังหวัดกระบี่ และเว็บไซต์ www.cgd.go.th/kbi ขอบคุณค่ะ